Market Talk ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับสินค้าที่เรียกว่าเหมาะกับคนไทยมากๆในช่วงที่อากาศร้อนแผดเผาแบบนี้นะคะต้องนึกถึงอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มาคุมหน้าคุมตาคุมหัวคุมร่างเราเนี่ยไม่ให้โดนรังสี UV เพื่อที่จะป้องกันให้ผิวเราเนี่ยนะคะไม่โดนทำร้ายแล้วก็ไม่เป็นโรคมะเร็งผิวหนังด้วยนะคะกับสินค้าแบบนี้เลยค่ะหมวกป้องกันรังสี UV แบรนด์ Leadership จากจังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้พบกับคุณเอกภูมิฉัตรวุฒิไกรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอกภูมิครับ
เจ้าของ ค่ะเจ้าของโรงงาน
มาเองเลยฮะ
มาเองเลยนะคะเอามาหลากหลายแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะแต่ละแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเห็นแล้วเนี่ย หรือว่าเน้นแค่ความสวยงามอย่างเดียว
ไม่เลย
มาอยู่ที่การสวมใส่ด้วยไหมคะ
หมวกของเราเนี่ย
ค่ะ
แบรนด์ Leadership เนี่ย
ค่ะ
เป็นหมวกซึ่งเราตั้งใจทำ เป็นหมวกซึ่งไม่เหมือนหมวกทั่วไป
ค่ะ
มีฟังก์ชันการใช้งาน
ค่ะ
เรื่องสำคัญเลย Innovation
Innovation ก็มีโอ้โห
ฟังก์ชัน
ค่ะ
มีฟังก์ชัน Innovation ใช่ใช่ฮะ
ฟังก์ชันอีก ค่ะ ค่ะ อันไหนอันนี้
<coughs> แล้วหมวกทุกใบ จะถูก เขาเรียกตั้งใจใส่คุณค่าไว้ในนี้ซึ่งลูกค้ามองไม่เห็น
อ๋อ ด้วยตาเปล่าแต่เวลาใช้จะรู้สึก
ใช่ ใช้จะประทับใจจะเป็นหมวกซึ่งแบบจะอยู่กับเราไปไม่น้อยกว่า 4-5 ปี
ค่ะคุ้มคุ้ม
ใช่เป็นหมวกที่หวงแหนของคนที่ซื้อไป
ค่ะใครขโมยนี่มีเครื่องนะคะอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
อ่ะมาพูดถึงว่าเป็นหมวกรังสี UV เราก็จะเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะว่าเป็นสีแบบอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นทางด้านพี่ๆแคดดี้คนสวยที่สนามกอล์ฟเขาใส่กันหรือว่าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกลางแดดจ้าอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะซื้อนิยมไปใส่กันมันแตกต่างอย่างไรอะคะเพราะดูจากข้างนอกว่าเหมือนกันเลยอะ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ฮะ โอเค อย่างใบนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นผ้ากันน้ำ
กันน้ำด้วย
กัน UV
ค่ะ
UVA
ค่ะ
99.99
ค่ะ
UVB 98% UV Block นะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าใครก็เขียนได้จะ99พัดพัดอย่างนั้น PA บวกบวกอย่างนี้โรงงานเรามีมาตรฐาน
โอเคใช่ เรามีขอใบ cer
อ๋อมีใบ cer เรียบร้อยนี่
ส่งผ้า test ที่สถาบันพัฒนาสิ่งทอ
ค่ะ
ส่ง test ฮะ
นี่เขาจะมีตาสัญลักษณ์ใบ cer นะคะอันนี้
อยู่ด้านล่างฮะใบ certificate ใช่ฮะ
เราไม่ได้โม้นะคะเราไม่ได้โม้นะคะเรามีใบ cer นะคะใช้คือซื้อไปมั่นใจได้ว่า
ใช่
ปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้จริงๆค่ะ
ใช่ คือ ที่ต้องออกใบ cer เพราะว่าเรามีส่งออกเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดแบบ
อ๋อ
ของฉันกัน UV
ค่ะ
เดี๋ยวถูกเคลมเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อโอ้ยอย่างนี้เนี่ยประเทศแถบร้อนเนี่ยคงจะเป็นลูกค้า
ใช่เป็นลูกค้าเราหมด
ทั้งหมดเลยนะคะประเทศไหนที่มีแสงแดด
ใช่ในอาเซียนเนี่ยฮะใช่
โอ้โหนะคะของดีราชบุรีจริงๆเห็นบอกว่าได้รางวัลเป็นสินค้าดีเด่นด้วยรางวัลอะไรคะของจังหวัด
ใช่ ได้ทั้ง
ราชบุรี
โอท็อป5ดาว
5 ดาว
ครับแล้วก็
โอท็อป5 ดาวคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี5ดาวพรีเมียม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นของกระทรวงพาณิชย์
5 ดาวพรีเมียม
เพราะเราทำส่งออก
เขาไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะคะ5 ดาวพรีเมียมเนี่ยนะคะปกติต้องเป็นสินค้าส่งออกที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ได้มีข้อร้องเรียนต่างๆถึงจะได้มาด้วย
ใช่ฮะ ถูกต้องครับใช่ใช่ฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าก็ของดีแบบนี้จะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะมีให้คุณผู้ชมได้ซื้อเลือกช็อปเลือกหากันด้วยอ่ะมาดูแบบนี้กันบ้างดีกว่าแบบนี้สวยงาม
ค่ะเอาอันนี้เลยง่ายๆเลยอันนี้นี่
แบบไหนคะสีแดง
สดใสเลยใบนี้
สดใสใส่เด่นนะคะ
คือดูแล้วเหมือนกับหมวกธรรมดา
ค่ะ
ไม่ธรรมดาใบนี้
ทำไมอะเอาขอลองใส่อีก
ฟังก์ชันใช้งานเยอะมากเอาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยว
เบื้องต้นนะคะวิธีใส่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรยอมค่ะจะใส่หมวกกลับไปเลย
ผมจะเสียทรงไหม ไม่เป็นไรนะ โอเคเลย ใบนี้จะใส่เป็นอธิบายอย่างนี้ก็ได้
หมายถึงว่าใส่แล้วมีผ้าปิดหน้าแบบอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ใช่ มีสายรัดคาง
ผ้ามันจะหลุดหายไหม
ไม่หลุด
อ๋อ
ใบนี้ ถอดได้ทั้งใบ
คือสมมุติว่า
ชิ้นนี้ถอดออกได้
อ่ะสมมติว่าเราจะถอดได้เราจะใส่แบบหัวอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้หัวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่แบบเอาผ้านี่มาปิดหน้าอย่างนี้ก็ได้อีกโอ้โห
ใช่ฮะ ใช่
คือเวลาเราไป ที่ที่มีฝุ่นนะคะหรือว่าแสงมันตรงเข้าหน้ามาก็เอาผ้ามาปิดหน้าจะได้ไปเป็นฝ้าตรงนี้
ใช่ ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
ส่วนผมเราเนี่ยนะคะคือไม่อยากให้แห้งกรอบก็สวมหมวกแล้วมันจะปิดบังได้ทั้งตัวเลย
คลุมถึงหัวไหล่
ค่ะแต่เขาบอกว่า บางหมวกบางชนิดเนี่ยใส่แล้วอึดอัดลมมันไม่โกกเหงื่อออกโอ้โหแบบโอ้โหเปียกไปหมดตัวนี้มีการระบายอากาศไหมคะ
ตัวผ้าที่ซับก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นผ้าเขาเรียก microfiber dry fit ตัวนี้เหงื่อออกแห้งเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ระบายอากาศนะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นรา
ครับใช่ dry fit แล้วก็เวลาเราใส่ใบนี้เมื่อกี้ถ้าเป็นห่วงเรื่องเหงื่อออก
นะคะ ค่ะ
ใบนี้เวลาสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิภายในเนี่ย
อืม
จะลดลงมาอีก 2% เพราะว่าสะท้อนความร้อนออกไป
จริงเหรอคะ อ๋อ
ใบนี้นะฮะ
สะท้อนความร้อนออกไปก็เลย
กัน UV สะท้อนความร้อนด้วย
หัวไม่เปียก
ใช
ไม่เป็น่ราและไม่ต้องซักบ่อย
ใช่ ใช่ฮะ
บางคนนี่ซื้อหมวกไปใส่นะคะใส่สัก3วันเหงื่อออกติดกัน3วัน จุดดำมาเลยค่ะ
ใช่ฮะ
ซักยังไงก็ไม่ออกต้องทิ้งเลยแต่รุ่นนี้เป็น
ใช่
innovation
ใช่ innovation ใช่
นวัตกรรม ที่ ไม่ทำให้ จะให้คุ้มอ่ะไม่ทำให้เกิดราแล้วก็ใส่สบายด้วย
คุบ ใช่
นะคะ
แล้วฟังก์ชันใบนี้นะ
ค่ะ
ใบนี้ฟังก์ชันเยอะ ฝ่าจะออกแบบได้ใบเนี้ยนอนคิดมา3 เดือนทุกคืน
ค่ะ คิดเองเลยเหรอคะ
ต้องคิดเองเพราะว่ามันจะมีโจทย์ให้แก้ว่าจะทำยังไงตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รูปหน้าคนเรา
อ๋อ
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนต้องการใส่แบบปิดเลยถึงจมูก
บางคนก็ปิดแค่ปาก
ต้องการเปิดหน้า ก็ต้องหาว่าจะแก้โจทย์ตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ ก็จะต้องมีเชือกนะคะมีเชือกคอยดึงตรงนี้เอา
เชือกนี่เอาไว้รัดคาง
ใช่ไหมคะ อ๋อ
อีกฟังก์ชันหนึ่งเพราะว่าเราใส่
เผื่อนั่งมอเตอร์ไซค์วินจะ
เราก้มปุ๊บเนี่ยอันนี้มันจะมาบัง
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอาตัวนี้เข้ามา
นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ปลิวนะคะเพราะเรา
ไม่ปิวไปเที่ยวนั่งสปีดโบ๊ทไป เที่ยวทะเลไม่ต้องกลัวหลุดฮะ
เออใช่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 ไม่ใช่หมวกไปไหนแล้วลงทะเลไปแล้วมือขวาจับไม่ทัน
ใช่ต้องไปตามเก็บหมวก อันนี้เรามารัดที่คาง
ค่ะ
พอรัดคางปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
เวลาเราก้มมันจะไม่มีปัญหา
อืม
ตามแรงโน้มถ่วงของโลก มันจะมาบังเราจะรัดไว้เลย
ค่ะ อืมอ่ะ
นะ
รุ่นนี้นะคะ ท่านไหนกำลังมองหาอยู่ราคาใบละเท่าไหร่คะตัวนี้เนี่ย
อันนี้680
ค่ะ
ครับ
680 บาทวันนี้
ใช่
สุดพิเศษนะคะสำหรับรายการของเรานะคะ Talk Together เอาส่วนลดไปเลย 20% ทุกใบส่งฟรีไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่งฟรีด้วยจำรายการนี้ไม่มีเก็บฮะ
แต่ไม่มีเก็บปลายทาง เพราะเดี๋ยวส่งไปแล้วไม่มีคนรับ มาดูหมวกแบบนี้บ้างดีกว่านี่แบบนี้เคยเห็นแบบ เหมือนกับเขาเอาไปฝึกกันนะเนาะเหมือนทหารเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตัวนี้
ค่ะ
ไมโครไฟเบอร์ เห็นผ้าอย่างนี้ก็กัน
ค่ะ
UV นะแต่กันได้
ค่ะ
25 wash
หมายถึงยังไงอะคะ25 วอช
25 wash คือเวลาเราไปซักเนี่ย 25 ครั้ง UV หมด อันนี้นะฮะ
เพราะว่ามันไม่มีสีเงินเงินแบบนี้นะมันแตกต่างมันไม่เหมือน
ใช่ใช่ อันนี้มันเป็นเหมือนกับ permanent
ค่ะ
อันนี้มัน temporary
ค่ะอ๋อเผื่อบางคนไม่อยากให้เห็นว่าเราใส่อะไรที่มันเป็น UV ก็ใส่แบบนี้ก็ได
ใช่ใช้อย่างนี้ฮะ
้ ซักละ 25 ครั้ง
ระบายอากาศใช่
ทีนี้การสวมใส่เนี่ยใส่ทุกครั้งซักทุกครั้งไหม
ไม่จำเป็น
อ๋อ
นะ
ไม่มีนกมาอึใส่ก็ไม่ต้องไปซักแค่นั้นเองนะคะถ้ารู้สึกว่ายังไม่สกปรกก็ยังไม่ต้องซัก
เราอาจจะเดือนหนึ่ง ใช่ฮะ แล้วอยากให้ดูข้างในสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่อกี้ที่บอก
25 ครั้ง ค่ะ นี
นะฮะ
่
สิ่งที่มองไม่เห็น
เป็นผ้าตะข่ายอย่างนี้เลยนะคะ
<coughs> ระบายอากาศ
เออใช่นี่เขามีเป็นหลายชั้นด้วยนะคะ
ฮะ ครับใช่
อันนี้นี่เหมาะสำหรับใส่ไปไหนคะอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ใส่ เดินป่า trekking
เออใช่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 
ตกปลาตีกอล์ฟก็ได้
อ๋อ
ฮะ
นะคะปกป้องผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคา600
ครับ
บาทนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งช็อปกันมาได้เลยแบบด้านล่างล่ะคะตอนนี้ก็ไม่มี UV เหมือนกันนะแบบใบสีเขียวเนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ย
ครับ อันนี้ ใบนี้ UV ได้แค่ 80%
ค่ะของใบเมื่อเปรียบเทียบกับอันนี้กับอันนี้
นะใบนี้นะฮะ ครับใช่ใช่
นะคะ แดดไม่แรงมากนะคะลมกำลังสบายใส่แบบนี้ได้
ถูกอันนี้dry fit เหงื่อออกแห้งไว
ค่ะ ค่ะ
เหงื่อออกแห้งไวระบายความร้อนฮะ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
แล้วฟังก์ชันพิเศษอีกจุดหนึ่งคือ
นี่ด้านในก็ระบายอากาศได้
ครับใช่ ม้วนเก็บได้
ยังไงคะ
เห็นเป็นอย่างนี้นะหมวก
นี่หมวกอ่ะม้วนเก็บได้
เพราะผู้ชายเนี่ย
อ่ะสมมติว่าเราใส่เสร็จแล้ว
ครับผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบอะไรเกะกะรุงรัง
อืม
แล้วก็ถือแล้วก็จะลืม
ค่ะ
อันนี้หมวกเราเนี่ยม้วนเก็บไม่เสียทรง
อ๋อ
ม้วนเสร็จใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย
อ่ะ เดี๋ยววิธีม้วนให้ภาพตัดมานิดหนึ่งเดี๋ยวจะม้วนให้ดู
โอเคครับ
นี่เมื่อกี้เขาม้วนให้ดูแล้วนี่นะคะ
มีตะเข็บตรงนี้นะที่เย็บนะสองข้างจับชนกัน
เลือกตะเข็บเอานะคะชนกันนี่ดูจากตะเข็บนี้ชนกันดูจากยี่ห้อก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็
ม้วนเลย
ม้วนเหมือน พับใบตองอะค่ะนี
ครับ
่
ไม่เสียทรงนะ
ไม่เสียทรงอย่างนี้
ซักได้เข้าเครื่องซักไม่เสีย
เอาหนังยางรัดมัดหรือเขามีอ๋อนี่เขามีของเขาอยู่แล้วนี่
ไม่ต้อง ฮะใช่ฮะ
ใส่ในกระเป๋าอะไรได้สบายเลยตัวนี้นะคะ
นี่ครับ
อืมก็คล้ายๆกัน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> แล้ว
ได้อยู่
ที่บอกว่า
<clears throat>
ซักแล้วไม่ต้องกลัวเสียทรงเพราะข้างในเนี่ย
ค่ะ
หมวกทั่วๆไป
ค่ะ
ใช้กระดาษ
ค่ะ
แต่ของเราไม่ใช่
ค่ะ
เพราะเราใช้ตัวนี้ ที่เวลาม้วนแล้วไม่เสีย
นี่ม้วนแล้วไม่เสียทรงโอ้ถอผ้าดาวนะคะของเขา
มันเป็น ตะข่ายอันนี้อยู่ข้างใน
อืม ค่ะ
ช่องว่างของตะข่ายเนี่ยเวลาม้วนปุ๊บเนี่ยมันซ้อนกัน
ค่ะ
มันจะทำให้เนียนเลย
น้ำหนักเบานะคะแล้วก็ม้วนอันนี้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็เก็บได้ง่ายด้วยมาที่รุ่นที่หลายๆคนนี่ฮิตกันมากเลยแบบนี้นี่แบบที่แบบมี
ใช่ครับฮะใช่ ครับ <coughs>
แบบเหมือนกับนักกีฬาเนี่ยไปตีกอล์ฟไปอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้น่าจะขายดีเนาะ
ใช่ครับฮะ ใช้เสียบ ขายดีมาก
เสียบแบบไหนคะอย่างเงี้ยคะ
เสียบเหมือนที่คาดผมฮะผมไม่เสียทรงเวลาเซ็ตผมมา
อ๋อ แบบนี้อย่างนี้เหรอคะแบบที่คาดอ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่แล้ว
ครับใช่ใช่ ใส่เล่นตีกอล์ฟใส่เล่นเทนนิสยังได้เลยฮะ
อ้าวอันนี้เบาด้วยนะไม่หนักแล้วก็มันล็อกได้ดีเลยทีเดียว
ครับใช่ฮะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยแดดมาเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ครับใช่
ค่ะ อันนี้ก็ขายดีใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ขายดีฮะอันนี้450
ค่ะ ก็ส่งออกนี่รุ่นไหนขายดีที่สุดคะตัวส่งออก
จริงของที่เอามาโชว์วันนี้ส่งออกทางนั้นเลย
อ๋อ
ครับ
ก็เลือกเราได้เลยนะคะจะชอบแบบไหนฟังก์ชันการใช้งานชอบแต่ละแบบก็เลือกได้เลย
อืม ครับใช่
มาดูแบบกระเป๋าบ้างดีกว่า
ครับ
ทำไมถึงมีเป็นกระเป๋ามาด้วยคะเดี๋ยวหยิบจากทางนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
นี่
ที่กระเป๋าเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากพื้นเพเดิมก่อนจะมาทำหมวกเนี่ย
อืม
เราทำเข็มขัดทำเข็มขัดหนังแท้
ค่ะ
ทำกระเป๋าหนังแท้
อืม
แล้วก็พอทำหนังเนี่ยปัญหาเยอะ เพราะว่ามาตรฐานวัตถุดิบมีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็หันมาทำหมวกซึ่งมันมีอะไรซึ่งวางมาตรฐานในการทำงานได้ มาตรฐานตัดเย็บได้
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมมาทำกระเป๋า หันมาทำหมวกมาทำกระเป๋าเพราะว่าเราเสียดาย knowledge
อื
ที่เรามีอยู่ที่ทำกระเป๋า
ม ค่ะ
knowledge ในการทำหมวกกับทำกระเป๋าเนี่ยไม่ต่าง
จริงเหรอคะ
ใช่ ที่ไม่ต่างเพราะว่า
ค่ะ
<coughs> หมวกเนี่ยมันเป็นสามมิติ
ค่ะ
กว้างคุณยาวคุณสูง
นะคะ
กระเป๋าก็เหมือนกัน กว้างยาวสูง
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ knowledge อันเนี้ยถ้าเรา ไม่ให้คนของเราสืบเอาไว้เดี๋ยวมันจะหาย
เดี๋ยวมันจะหายไป ก็เลยทำมา
ก็เอามาทำกระเป๋าเพิ่มครับ
นะคะก็คือก็สมมุติว่ามีหมวกแล้วนะคะแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าเก็บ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 ไปในนี้ได้เลยนะคะก็คือเป็นซื้อไปเลย2อย่างเลยเป็นเซตไปเลยนะคะ
ครับ ใช่ ฮะ เป็นเซตเลยได้เลย เดี๋ยว
อ่ะมา
ขอเรียกอีกนิดได้ไหมอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เพราะว่า
นิดนึงค่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใบนี้เนี่ย นอกจากหมวกที่ว่าขายดีนะ ใบนี้จะได้สองข้าง
อืม ยังไงเอ่ยสอง
ปกติเราใส่อย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อสลับกัน
สลับง่ายมาก
อยากสวยแบบไหน 2 in 1 ได้เลยโอ้โหใบนี้น่ารักนะคะ
ไม่ยุ่งยาก <coughs> ครับ
มาพูดถึงในเรื่องของการร่วมงานกับ
<coughs> แล้วม้วนเก็บเลย
Bitkub บ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะมา
ครับ ก็ต้อง
ตั้งแต่ไปจอยกับ Bitkub มาเนี่ย
ขอบคุณ Bitkub เลย
ค่ะ
นะที่ได้เปิดให้เราได้มีโอกาสมา นำเสนอตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเครือข่ายของ Bitkub เยอะ
นะคะ
พอเยอะเราสามารถไปที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
Bitkub จะนำเราไปเอ๊ะไปหาคนนี้คนนี้นะ
นะคะ
เนี่ยเป็นเครือข่าย
ที่สำคัญนะคะทุกใบเนี่ยนะคะเขาให้ทางด้านชุมชนเนี่ยเป็นคนตัดเย็บ
เชื่อมโยงกัน ฮะ ครับใช่
สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยคนท้องถิ่นไทยอุดหนุนสินค้าของ Bitkub นะคะในเครือข่ายของ Bitkub นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเอกภูมิฉัตรวุฒิไกรนะคะกับหมวกรังสียูวี
ครับ นะขอบคุณครับ
Leadership มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะมองหาหมวกคุณภาพดีวันนี้
ครับ
20% ผ่านทางรายการของเราซื้อได้ส่งจริงทุกใบอันนี้ไม่โม้นะคะและที่สำคัญนะได้ของดีคุณภาพดีเกรดส่งออกเอาไปใช้งานที่บ้านในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนหมวกใบนี้เดี๋ยวยึดไปเลยนิดนึงได้เลยได้เลยใส่ไปเลย
ก็ก่อนลา นิดนึงได้ไหม ก็จะบอกว่า อยาก
ค่ะ
จะให้แบบท่านผู้ชมของเรา
ค่ะ
ถ้าชมอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ถ่ายรูปหน้าจอ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเข้ามา
ค่ะ
เราจะมอบหมวกให้เป็นที่ระลึกเลย
โอ้โห
ฟรีค่าส่ง
ฟรีค่าส่งด้วยนะคะที่
ฮะ
083-555-9425 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีบไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาเพื่อจะรับหมวกฟรีนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม Talk Together ในวันนี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลาเดิมนะคะ8 โมงเช้าค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห